ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ วัดภูมโนรมครับ นั่งรถสองแถว อ้าวฟาร์มี่ลงก่อน ไปลงไปลูก ไปลงไปเร็ว ไปลงไป ลงไป ว้า อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวตรงวัด ภูมโนรมนะครับ มุกดาหารนะครับ จุดชมวิว ตรงนู้นเป็นแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขง ตรงนู้นไกลๆนั่นนะครับ ตรงนู้นนะครับ
ฟ้าตรงไหน
ตรงนู้น ตรงนู้นเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ
ไหน
ข้ามจากเมืองมุกดาหารไปเมืองสวรรณเขตนะครับ ฝั่งนี้เป็นตัวเมืองมุกดาหาร ทางฝั่งนู้นจะเป็น สวรรณเขตนะครับ สปป.ลาว
ป๊า ป๊าป๊าพาคุณ
ทางนี้จะเป็นพญานาคนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวอยู่ข้างบนนะครับ เรายังไม่ได้ขึ้นไปดู แล้วก็มีพระใหญ่นะครับ องค์พระใหญ่อยู่ข้างบน เจ้าหญิงเอลซ่านะครับ วันนี้พาเจ้าหญิงเอลซ่ามาเที่ยวภูมโนรมมุกดาหารนะครับ อันนี้เป็นจุดชมวิววัดภูมโนรมนะครับ ไปลูกไป อ่า ชามี่ไปทางนู้นลูก นู่นพญานาคอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราก็เดินไปดูนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟามี่มาเที่ยววัดภูมิมโนรมนะคะ มาไหว้พญานาค
โอเคค่ะ ดูดูดูวิวทางนู้นน่ะสวยไหม ไหนดูหมวกสิ หมวกเข้ากับชุดไหม เมื่อกี้ฟามี่ไปซื้อหมวกใหม่มานะครับ
ไม่เข้า
หมวกเอลซ่ายังไม่แกะป้ายเลย พอดีใส่ชุดเจ้าหญิงก็เลยไปซื้อหมวกเจ้าหญิงมา อยู่ข้างล่างเมื่อกี้นี่ครับ วิวสวยมากเลย อากาศลมเย็นสบายดี อยู่แม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็ฝั่งสปป.ลาว ขอบคุณนะคะ
ไม่เรียนหนังสือเก่ง นะคะ
อธิษฐานเร็ว
น้องฟาไม่เรียนหนังสือเก่ง
อ่า ยกมือไหว้ อ่า เดี๋ยวป้าหยอดให้ ฟามี่หยอดไม่ถึง ฟามี่หยอดทำบุญนะคะ ฝั่งไหนล่ะอ๋อฝั่งนี้ ไปหยิบเลยลูก ให้ป้าด้วยอันนึง โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระข้างบนกัน อ่านี้ร่วมทำบุญนะคะ โอเคครับผม ไปเดินไปเลย อยู่ข้างล่างนะครับ อ่าให้ครบอ่าตีให้ครบตีให้ครบ อ่า ไป เดี๋ยวเราไปทำบุญกันต่อลูกไปไปทำบุญ อันนี้ก็เป็นองค์พระใหญ่นะครับ ภูวนรมนะครับ บรรยากาศทางเดินนะครับ ไปชมพญานาคนะครับ พระบูชา พระใหญ่แล้วก็มาทำบุญ แล้วก็มาไหว้พญานาคนะครับ ฟาร์มี่มาแวะชมไร่สตรอเบอรี่ด้วยนะครับ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one.
ไอ้เขาบอกว่า
ไปพาน้องไปเดินดู
จะมีหรือว่าเขาจะเอาไป Hickory dickory dock, tick tock, tick เอาฟามี่ฟามี่ฟามี่มาตรงนี้ลูก
แล้ว
เห็นหรือยัง ไปกิ้วกิ้ว
Hickory
ไม่ใช่ลูก
หนูเห็นลูกเล็ก
ใช่ไหม
ไหนลูกเล็กๆอยู่ไหน
เขาให้เก็บลูกสีสีแดงๆลูก
อ๋อนี่ไงลูกเล็กๆ
Hickory dock, tick tock, tick tock.
ไหนดูสิ <laughs> ไหนไหนลูกไหน ไหนให้ป้าดูหน่อย ป้ามีเก็บเองเหรออยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่ง
Dog barked at the clock.
ว้าว อ้าวไอ้คิวก็เก็บเหรอ ป้าคิวก็จะเก็บเหมือนกันเหรอ
Hickory dickory dock, tick tock,
พอลูกปะ อ่าวันนี้ฟาร์มี่มากินสตรอเบอรี่สดๆเลยนะครับอ่า ไหนชิมดูอร่อยไหม
อร่อย
อยู่มุกดาหารนะครับตอนนี้
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อร่อยไหมลูก <laughs>